โอเคผมก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนก็กลับมาพบกับเหมือนเดิมกับ DVG Channel เสียชื่อกันผมกับเกม Roblox กันที่ชื่อแบบมีชื่อว่า Thai บี บี คิว Tycoon นะครับผม อันนี้อะไรบ้างน้องเสียงก็ปิดเลยนะฮะ แน่นอนฮะ ไทยบาร์บีคิวนะผม map นี้นะฮะเป็น map เอ่อฝีมือคนไทยนะฮะ ล้วนๆเลยนะครับ โอเค เป็น map ฝีมือคนไทยนะฮะ น้องคนหนึงก็ส่งมาให้นะฮะ บอกว่าพี่ ดี วี จี ครับ พี่ บี จี ช่วยเล่นอันนี้หน่อยฮะ อันเนี้ยเป็น map คนไทยนะฮะ โอเค ผมจะเล่นเลยนะฮะ โอเค ก่อนที่ผมจะเล่นนะฮะ ช่วยกดไลค์ด้วยผมเป็นกำลังใจนะฮะ โอเค ให้เวลากดไลค์ฮะ กดไลค์ยังฮะ กดไลค์แล้วใช่ไหมฮะ กดไลค์แล้วก็ลุย อ่า ได้แล้วฮะ นี่ครับ ก็จะมีเหมือนเป็นแบบคู่มืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเค วิธีวิธีเล่นก็ง่ายๆเนาะ เมื่อกี้ผมก็ไปดูคู่มือการเล่นแล้วนะ โอเค กดปุ่มก่อนนะ โอเคอ่ะกดปุ่ม โอเค ลูกค้ามาแล้วไงต่อ โอเค โอ้ย เออโทษทีนะครับ รอรอแป๊บนึงนะครับคุณลูกค้าครับ เออโต๊ะมันไม่พอครับ ครับผม โอ้ จำลองโมเดลออกมาได้ดีเหมือนกันนะฮะ รอแป๊บหนึ่งครับคุณลูกค้าครับ <laughs> แป๊บหนึ่งครับ อ๋อ นี่ไง ได้มาแล้วนะ ได้มาแล้วครับ ผมก็เหยียบเลย อ้าว อ๋อ ยี่สิบบาทก็เหยียบสิฮะ อ้าว รอ รอ รอลูกค้าไปก่อนฮะ โอเค เหมือนเดิมครับ คุณผู้ชมครับ เราจะรอลูกค้า นั่งก่อนเนาะ โอเค ลูกค้ากินเสร็จเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะมาอันนี้ก่อนเนาะ ผมไม่รู้ว่าผม ผม ผม ผมจะเล่นได้หมดหรือเปล่านะฮะ มันต้อง ผมไม่รู้ว่าแมปนี้มัน มันจะแบบว่ามัน มัน save หรือเปล่าเนาะ ถ้าไม่ save คือจบเลยนะฮะ จะเริ่มจากสิบ ให้สามสิบไปก่อนแล้วกัน เอ่อ จังหวะนี้นะครับ เราก็รอลูกค้าก่อน รอแป๊บหนึ่งครับ รอแป๊บหนึ่งครับ อ่า ได้มาแล้วครับ ไป กดปุ่ม แป๊บหนึ่งนะครับ คุณลูกค้า เอาได้มาแล้วครับ โต๊ะหนึ่ง เอาไปเลย เอาไป เอาจาน จานนะครับผม ที่เหลือก็เหมือนเดิมครับ รอลูกค้ากินให้เสร็จนะฮะ แล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยว สามสิบ ตรงนี้ครับ เรา เรา เราก็จะกดได้มาแล้วนะฮะ อ่า ได้มาอีก สิบ บาทนะฮะ โอ้ ลูกค้าคนนี้รอนี่หว่าลืมไป เอาไปครับผม อุ้ย ไม่ทันนะ ทำไม่ทัน ก็ได้มาแล้ว ห้าสิบ บาท อ๋อ ไปเลย กด เออ รอ เออ รอ รอแป๊บหนึ่งครับ คุณลูกค้าครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วยกรุณารอสักครู่ด้วยนะครับ เชิญครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ คุณลูกค้า แล้วมันจะ save ไหมวะ map นี้กูเสียว เสียวไม่ save map ไปครับ เชิญครับ โอเค เริ่มจากเอานี้ ห้าสิบเนี่ย อ่ะ คิว รอแป๊บหนึ่งครับ อ่า ลูกค้าไปแล้วฮะ ไปเก็บจาน เชิญครับ เก็บจานไปเรื่อยๆนะครับ คุณ คุณผู้ชม อะไร ห้าสิบ เอาผนัง อ๋อ นี่ไง เอาไป นี่หกสิบบาท ไป ไม่เป็นไรครับ คุณผู้ชมฮะ โอเค ไปเลย ห้าสิบบาท เอาหกสิบ อ่ะ พอเปล่า อะไรอ่ะ one star ship วันอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ โอ้ โอ้ ได้มาแล้วครับ โอเคผู้ชมครับ เราได้เงินแล้วนะฮะ ไป อ้าว ไป ลุย ได้แล้วครับ ลูกค้ามาอีกแล้ว ลูกค้ามาอีกแล้ว เชิญครับ นี่ครับผม โอ้โห เอ้ย โต๊ะเต็ม ทำไงดี ทำไงดี โต๊ะเต็ม สวยละ โต๊ะเต็ม โต๊ะได้แล้ว อ่า บีบ ไปเลย โอเคครับผู้ชมครับ ตอนนี้เรา เราก็เรียกลูกค้ามาได้แล้วนะ ไป เชิญครับ ครับ ครับผม อ่า โอเค ได้เงินมาแล้วนะ โอเค เอาโต๊ะอีกตัวหนึ่ง อ่า ได้แล้วครับ นี่ไง กดไปเลย ครับ โอ้ เชิญครับ เชิญครับ เชิญครับคุณลูกค้า โอ้ ทำ ทำไม่ทันแล้วนะเนี่ย เอาไฟ เชิญครับ เชิญครับ คุณลูกค้า โอ้ โอ้โห ลูกค้าเยอะแยะ เยอะแยะเลยนะครับ โอ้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 ครับผม โอเคครับ ผู้ชมครับ ผมว่าแมปมันน่าจะมี ผมว่าแมปมันก็ น่าจะมี เอ่อ ประมาณนี้นะครับ ผมก็โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ผมว่าแมปมันมีประมาณนี้เนาะ ก็โอเคครับ ก็ตามนี้เนาะ ก็โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ก็อันนี้ไม่รู้ว่ามันจะเซฟหรือเปล่านะ โอเค ก็เอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมผมก็กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมก็อย่าลืมผมที่จะกระทืบไลค์ยับผมก็โอเค ขอบคุณที่ผมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเคครับ